อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะมื้อนี้เซียนน้อยก็ สิมาเน้นตัวให้เนาะค่ะเนาะ สิมาเน้น ให้ว่าตัวใดแน่มื้อนี้
เอาสิเน้นแล้วบ่
ค่ะ เน้นจนใกล้มื้อใกล้เว้นแล้วเนาะ
บ่
ค่ะ ตัวเต็มเนาะตัวเต็มบ่ทันได้เน้นกะ ที่ไสล่ะ
ตัวเต็มถ้าต้นงวดแม่นบ่
แม่น ปล่อยแต่ต้นงวดค่ะ มาแหมบ่เห็นดินี่กล้อง
อืม
นี่ค่ะตัวเต็มเด้อ ค่ะ ตัวเต็มแต่ต้นงวดค่ะ นี่ มีหลักหน่วยพร้อม
หนักหน่วย
ค่ะ
เนาะทุ่มใหญ่ๆให้เบิ่งเลยบัดนี้
เอาเต็มจอโลด เพิ่นบ่เห็น
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมอวยกล่องแป๊บหนึ่ง โอเค
ค่ะเป็นจังไดเห็นชัดบ่บาดนี้
ค่ะชัดตัวกล้องเลยบัดนี้เนาะ
ค่ะตัวเต็มของเซียนน้อยก็สิมีอยู่จังซี่เนาะค่ะ วิ่งรูด0กับ9เด้อค่ะวิ่ง อันนี้สิไปทางบนหลายกว่าล่างค่ะ แต่ว่าก็ไปทางล่างน้ำพร้อมล่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่าส่วนมากเน้นบนมากกว่าเนาะค่ะ
ค่ะไปทางเน้นบนคือสูตรบน
ค่ะ
แต่ว่าไปล่างน้ำได้ หลักหน่วยนี่ไปล่างพร้อมเด้อค่ะ
ว่าหนึ่งหลักหน่วยเข่าจักโตค่ะเจ้าหน่อย
เขาทั้งบนทั้งล่างเด้
อ๋อมันบ่
หลักหน่วยนะ
เขียนไว้อยู่เด้เนาะ โอ้บ่ได้เขียนว่ามื้อนึงเราบ่ได้สัมภาษณ์
ก็ บ่ได้สัมภาษณ์
เขาฮอดตัวเน้นเนาะ 64
เขา ค่ะเขาฮอดตัวเน้นเขาฮอดจับชุด
เออฮอดจับคู่
ค่ะจับชุดกับเขา 46ตรงๆบ่ต้องกลับของเซียนน้อย
ค่ะ เนาะ
คันหลักหน่วยเขานี่ก็คือบ่ต้องกลับเลยล่ะ วิ่งกับเขาวิ่งรูด0กับ4ได้ว่าหั่น เขาเต็มๆค่ะเนาะมื้อนี้แอดก็สิมาเน้นให้ ก็นี่แหละค่ะตัวเต็มเนาะตัวเต็ม
ค่ะ
เบิ่งตัวเน้นเลยบ่
ตัวเน้นเน้นเลยบ่
เน้นโลดแล้ว ถ้าเทียบเพิ่นอยากเบิ่งเร็ว
เนาะเอา
ค่ะ
เน้นเลยค่ะ ตัวเน้นก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะทำไว้แล้วค่ะ ป๊าดขึ้นไปกับ ตัวเน้นเด้อค่ะแต่ว่าในชุดนี้สิบ่มีหลักหน่วยเพราะว่าให้เบิ่งแล้วซะตอน
เน้นให้แล้ว
ค่ะ คือตัวเน้นสิบ่เฮ็ดหลักหน่วยให้เบิ่ง
งามงามเลยงวดนี้มันก็ตัวงาม
เป็นจังไดถืออกถือใจกันบ่ เลขงวดนี้ ก็สิเป็น
โอ้กลับให้นำตัวนี้เนาะอันนึงเนาะ 90นี่เนาะมันก็เลยอันนี้จักหางนี่9
ค่ะ ค่ะ
10หาง
ค่ะ
แม่นบ่
มันมี10หางนำกันก็ตัดออกกันเด้อเก้าๆนี่บ่ต้องเอาดอก
โอ้ ตัวเก้า
ตัวนี้คือตัดทิ่มโลดซะไปเนาะ
อัน99นี่ติ
แม่นค่ะ ตัดทิ่มโลด
อันนี้คือชุดเน้น
ค่ะ ก็สิบ่เป็นไปได้อีกหรอกที่เนาะเก้าๆนี่ก็สิออกดูคักแท้
99 เนาะ ปีมันนึงออกสองเทื่อเลยเนาะ
ค่ะ แม่นคันออกก็บ่เอาเงินเด้อค่ะตัวนี้ เก้าๆนี่เพราะว่าบ่ได้ซื้อ <laughs> ออกบ่เอาเงิน
เพราะว่า ตัดทิ้งไปแล้ว
ค่ะ
FC ซื้อก็บ่เป็นหยังเด้อ
ผู้ใดซื้อก็บ่ได้ว่ากัน
ตาเจ๊หน่อยบอกเงินดิ
ค่ะแค่น้อยบ่เอาเงินผู้ใดซื้อก็อย่า
หนูก็บ่เอาคือกัน ว่ามันออกแล้ว คันเบิ้ลได้ก็จะเป็น00แต่แล้วที่ยังบ่ออกเนาะแต่ก็สามารถเป็นได้ทุกตัว
ค่ะ ทุกตัวในนี้
คือเก่า ค่ะ
นี่ล่ะ
อันนี้ชอบส่วนตัวของเซียนน้อยก็คือ06กับ92บ่ค่ะ
06กับ92ตัวฟันตัวเน้นของเซียนน้อยงวดนี้ค่ะ ฟันในสองหาง
ค่ะ สองหางแตก
ค่ะ
เอาใจงบหน่อย
ค่ะ9มาแรงงวดนี้
เก่ามากถ้าฟันตัวเดียวเจ๊หน่อย ระวังเก้ากับศูนย์มากตัวใดมากกว่าหมู่แต่ว่าก็จับทั้งเก่าทั้งอัน
มันมีทั้งสองแม่ค่ะมักทั้งสองเด้ มักทั้งสองทั้งศูนย์
ค่ะ
มักทั้งสองตัว9กับ0นี่
ค่ะ
ก็เลยจัดให้ถ้าติด0
ก็จะเป็น06
ค่ะ06 ถ้าติด 9
คิดว่า 9ก็มา เป็น92
ค่ะ 92ค่ะ
ทันที
นี่ล่ะค่ะ นี่ก็ให้เป็นแนวทางซื้อเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมจัดไว้เบิดทุกตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
แคปหน้าจอที่สำคัญเลยกับไปวิ่นเอาในหลักหน่วยของเซียนน้อยด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งมาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ เป็นไดบาด
ตัวใหญ่มาก
เต็มจอบ่
ชัดเจนตัวนี่
ชัดเจนเต็มจอว่าเอาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองดู
คันสิคืองวดบางหันก็เต็มๆล่ะค่ะ
ว่ายิ่งข่าวว่าถือหลายค่ะแต่เจ้าน้อยเอาตัวเน้นเนาะ
โอ้ยพอได้อยู่เด้อค่ะ
เสียดายเสียดายงวดนึงค่ายากหลายค่าไปแล่นน้ำมันเอียง
โอ้ยข้าไปแล่นน้ำไหลโพดหลายสำนักมาฮอด
เนาะ
ก็เลยยากโพดก็เลยโอ้ย
ยากโพด เมื่อนั้นว่าสิสัมภาษณ์ค่ำๆกับย่านแม่แม่ FC รับก่อน
ค่ะ
เอาวันนี้ว่าเป็นหยังเอาไหม
ค่ะเรื่องอีกอย่างหนึ่งเลขเซียนน้อยนี่ บ่เข้าหมู่งวดบ่หัน
แม่นบอก
แม่นบ่เข้าหมู่
ก็เลยบ่อยากให้สัมภาษณ์พร้อม
ก็เลยโอ้ยบ่ปล่อยดอกว่าซั่นทั้งๆที่เฮ็ดไว้ตัวเน้นไว้พร้อมเด้
บ่เข้าหมู่แต่ว่าถือคนเดียว
ค่ะบ่เข้าหมู่ของหมู่เพิ่นไปทางอีหยังน้อ
7
นั่นล่ะของเซียนน้อยมึงแน่0กับ4โอ้ยอยากอายสิลงมาซั่นดอกบ่คือหมู่โพดว่าซั่น
<laughs> สำนักใดก็เน้น72 72งวดเมื่อกี้นี่กับ 52
แม่น แต่ว่างวดนี้ให้ระวังแหน่เด้อ
นั่น เนาะ
ให้ระวังแหน่ 72
หนูก็มักได้เลข72งวดนี้
เอา2ไว้ท้ายของเซียนน้อยนี่ล่ะ
อืม
สมมุติว่าเพิ่นได้ตัวอื่นมาเนาะถ้าแท้เลขวิ่งของเซียนน้อยบ่ถือนี่เด้ของเพิ่นได้7มาจังซี่แหม
27 ค่ะอ๋อให้มาเอาของรักมาของนิดหน่อยใส่
ให้มาเอาหลักหน่วยของเซียนน้อยใส่ ค่ะนั่นล่ะเอา7ไว้ท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ให้เอา7ไว้ท้ายเนาะ
โอ้ย2ก็ว่าแน่
2 เออ72
ให้เอา2ไว้ท้ายค่ะ เพราะว่าเด่นไปทางหลักหน่วยเด้ของเซียนน้อย
ถ้าออกตอนถ้าไม่ออก72งวดหนึ่งนั่นยังเจ้ามือนี่ยังจ่ายเงินครบไปบุนี่ท้ายเฮาซื้อหลายคักหลายแน่
โอ้ยป่านนี้ยังบ่ทันได้เบิดดอก
ฝันกับฝันดีเนาะผู้ใดเสี่ยงกับฝัน
ค่ะ
คันบ่คิดว่า1กับ7มันสิเป็นตัวเดียวกันเนาะ ไม่ดี
ก็เป็นตาใดนี่ล่ะแต่ว่าเฮามักไปทางนั้นมากกว่า
แม่นบ่ ผู้ใดสิมักเนาะเลข12นี่เนาะ
ชอบไปทาง7
จักปีแล้วบ่ออกเนาะปีกาย
โอ้ยบ่ออก
ปีกายมานำกัน012เนาะ
ออกยากอยู่
แม่นๆเลขออกยาก
ค่ะ
แต่เลขจักเป็นจั่งใดบุแล้วนี่ออกเป็นแปลกๆเนาะจักหน่อยเอาลงก่อนก็ได้ค่ะมันปวดแขนเนาะ
เอาซะคันแคปหน้าจอแล้วก็จะ
เนาะ
ขออนุญาตเอาลงเด้อค่ะ
เนาะ ขออนุญาต FC เอาลงเพราะว่าถือแล้วตอนนี้ก็7นาทีแล้วค่ะ
ตะโดนๆเขาก็ได้7 นาทีบ่คือโดนแท้
คณะเว้าไลฟ์สดคือต้องไวๆเนาะ
ค่ะมันเหมือนแนวสิเว้าสู่กันฟัง
จักหน่อยบ่ฝันดีแน่บ่งวดนี้ฝันบ่ค่ะ
เว้าเรื่องฝันเนาะ
อืม
เซียนน้อยฝันน่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขามาเขียนให้พุ่นเด้อ
พุ่นน่ะ
เขียนให้ นี่เด้อเลขมันสิออกข้างล่างว่าซั่น
ตัวใดค่ะ
17
นึ้ย
เอาอยู่บ่
หวยงามอยู่เด้อหนูมักแท้เด้อนี่71กับ72เนี่ย
นั่นล่ะโอ้ยออกตัวเน้นตัวนี้ตัวเซียนน้อยเน้นให้เขาว่าซั่นในความฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันแต่ตองวดพุ่นนี่
นั่นแล้วฝันเห็นอันนี้เด้แต่เก่า
ฝันแต่ตองวด
นั่นแหละต่องวดนี่ถือว่าสุดยอด
ก็เลยบ่อัน มันสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่นเพราะว่า
หนูมักอยู่หนูมักนำอยู่17แล้วก็72มื้อเช้าก็ได้เว้าคลิปสู่แม่ๆ FC ฟังอยู่
นั่นล่ะ
ความฝันน่ะแต่ว่าก็ยังบ่ปานใดดอก
เป็นหยังบาดนี้ฝันจังซั่นแล้วคือบ่จูบบ่เจ้า มันบ่มีในหลักหน่วยของเซียนน้อยแล้วก็บ่มีเลข วิ่งของเซียนน้อยจักตัว ก็เลยบ่ได้เอามาเว้าสู่อัน FC ฟังซั่นเด้
แต่ว่าเลขหลักหน่วยของเซียนน้อยบ่เข้ามันมีเซียนหนึ่งฟัน7เม็ดเดียวเด้งวดแต่ว่าของเซียนน้อยบ่มี7 เนาะ
ตัววิ่งอาจเป็นไปได้เด้อค่ะวิ่ง
ตัววิ่งเนาะ
อยู่หลัก10อาจเป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นไปได้คันเป็นไปได้ก็อาจจะเป็น72เด้อค่ะ
72 73นี่เนาะ
ค่ะ72ได้72 73 ให้ระวังแน่เพราะว่างวดว่างหันดังซะเหลือเกินเนาะ
อีหลีย้านลอยหลังเนาะ
ดังดังแล้วมันอาจจะมางวดนี้ก็ได้
ค่ะ
ค่ะเซียนน้อยก็บอกอยู่นี่ล่ะบ่ได้เน้นตัวอื่นเด้เน้นไปทางหลักหน่วยพุ่นแหม
เน้นหลักหน่วยเนี่ย
ค่ะคันเป็นไปได้ก็อาจจะเป็น72 72 73
ค่ะ อันนี้คือความเป็นไปได้ความคิดอันชอบส่วนตัวของเราเนาะ
ค่ะ แต่ก็เป็นไปได้ซุอันซุอย่างแหละเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นไปได้ซุแนว
เอาอีกมื้อนี้26แล้วเนาะ
อีกจักมื้อ
ใกล้แล้วเดะนี่จ้อจั่นเข้ามาแล้ว
26 27 28 29 30อีก4มื้อเนาะค่ะมีเวลาอยู่
คือ วันนี้วันอังคารคือวันอาทิตย์นี่คือเลขออกเลยตอนนี้เนาะ
ค่ะ อีกบ่กี่มื้อโอ้ย
ใกล้แล้ว
เร็วๆเนาะเร็วนี่
ค่ะเร็วค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหาคลิปมาให้ก็บ่ทัน
บ่ทัน
บางคนว่าเลขออกแล้วจั่งค่อยสิมาเว้าบ่แม่นเด้อค่ะ
เอ้า
เห็นคอมเมนต์หลายอยู่
แม่นค่ะ
ว่า เวลาเลขออกแล้วนี่พากันเอามาลงจังบ่แม่นเด้อค่ะเอามาลงก่อนเลขออกตลอดเด้
แม่นค่ะก็ให้แม่ๆเบิ่งทุกคลิปแล้วก็เบิ่งให้จบนำเนาะค่ะบะแม่นเจอคอมเมนต์แบบบ่ดีหลายอยู่เดะ
ค่ะ แม่น หลายหลาย
ค่ะ คันเราลงคลิปช้าก็ว่าเราก๊อบเนาะ
ค่ะ
ก็ตามอันเราก็มีหน้าที่หาแนวทางมาให้แม่ๆเนาะ
ค่ะเราก็บ่ถือบ่สาดอก
ฝนตก ค่ะฝนตกแดดออกปานใดก็ตากฝนไปไข้แตกไข้แตนก็ได้ไป
แม่นอยู่ค่ะบางคนก็ยังทันได้เซาไข้อยู่ตอนนี้
บ่ เสียงไงหมอลำติ
ค่ะ
เอ้าบัดนี้เวลาก็ได้แล้วเนาะ
อ๋อได้แล้วบ่ค่ะ
ค่ะเจ๊หน่อยมีหยังสิบอก FC อยู่บ่ค่ะตอนนี้จะ
ก็ขอให้ FC ทุกทุกท่านร่ำรวยเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยทุกคนงวดสิมานี่เนาะค่ะ ได้เฮไปพร้อมกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
บัดนี้
ขอจบเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ๊หน่อยหลายๆค่ะ